อ๋อ I met
กราบสวัสดีครับวันนี้เราพบผมกันแล้วเช่นเคย
อ๋อ
Oh really?
ใน channel ราชาผักกันนะครับวันนี้เราก็
Oh,
ตกไป
จะมา อัพคลิปลงว่า
อดเลย I'm so sad.
เจ้าของช่องหน้าตา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวปีหน้าก็ได้
ยังไง
อุ้ย
อ๋อกล้องอ๋อ
มันจะได้
<laughs>
อาเสียชีวิตไปแล้ว
โทรศัพท์ใช้โทรศัพท์อ่านครับ
โดนแก๊งฆ่า
โอ เค ก็ เจ้าของช่องเพิ่ง ฉีดวัคซีนมา ไอ้เหี้ย ไข้แดดครับไอ้เหี้ย
ทุกเวมีรถไหม
ตายละอีก
ไม่อยู่ไหม
ไม่อยู่สักคนเลยอ่ะ
ร่างกายผมแตกสลายครับนี่
ป้า
เวเบิกรถไปส่งตรงขายข้าวหน่อยดิ
เริ่มแตกสลายตั้งแต่
เมื่อกี้ไปตุยตรงนั้นแล้วก็รถ
ไอ้เหี้ยฉีด
รถ หายอยู่ตรงนั้น
ไปรู้สึกปวดเลย โอ้ยังไงวะ
หมอเขาบอกมา
เออเป็นยังไง
มามา
อ๋อ ก็เสียงก็จะประมาณนี้ เออถ้าดัดเสียง
เอ่อตรงไหนนะครับ
ถ้าดัดเสียงก็จะเป็นแบบนี้นะครับวัน
ไปตรงขายข้าวก่อน
ไปทำอะไรขายข้าว
นี้เราก็จะมา
ไปไปขาย
ไกลจัง
เออมันจะจะริกันเลย
ข้าวไง
อ๋อ
เสียงปกติในการพูด
เขาเรียกทุกขลาภ
ก็จังสี่ละ
ได้ข้าวมาแล้วก็ตายเลย
เออจังสี่เออ
ทุกข์ที่ได้มาเอ้ยอะไรนะ
ก็ จังสี่ละอืม
ลาภที่ได้มาเพราะความทุกข์ไม่ใช่
ก็ไข่เยอะ
ถูกไหม
เอากันไข่เออ
ฮะ
ก็
เออ
เป็นกับคนไข่
ทุกขลาภก็แปลว่าลาภที่ได้มาจากความทุกข์
ลาภที่ลาภที่ได้มาพร้อมข้าวเหนียว
ยังไงนี่เลย
ลาภ
แล้วก็กลับ
ซีด
กลับกลับรถกลับรถกลับรถ
นี่ใบอะ
มัน
เขียนแบบนะ
รถมันน่าจะหายไปแล้วครับ
ไฟเซอร์
จริงเหรอ
ไม่ใช่ใช่ไฟเซอร์
เข้าพาวไปแล้วใช่เนี่ยมีสักคัน
แอสตราไฟเซอร์แต่ว่าไอ้ตัวนี้ได้แอสตราเข็มแล้วเข็มสอง
ไม่ไม่ตรงไปอีกตรงไปอีก อ่าตรงไปตรงไป
เข็มแรกได้แอสตรา
ตรงไปอีกตรงไปอีก
เข็มสองแอสตรา เข็มสามกูไม่ฉีด
ตรงไปอีกแล้วก็เดี๋ยวนะ
ติดแม่งก็เป็นภูมิคุ้มกันเลย
ซ้ายหรือขวาไม่รู้
ตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
กูเลิกฉีดอะ
อ่ะลองไปซ้ายหน่อย ซ้าย
ซ้ายนะ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ มาเพียงแค่สองนาทีนะ
อ๋อก็คือมันจะอยู่ตามทางใช่ไหมฮะ
ไม่รู้ว่าคลิปนี้ จะโดนอัพออกไปในช่อง
ใช่
YouTube ผมหรือเปล่าเพราะว่าช่อง YouTube ผม โดนลิขสิทธิ์
ป้าผมส่งไปแล้วป้าไม่ตอบเลย
ของ งานที่ส่งครู
ส่งอะไรอ่ะ
ในนิตยสารดีซีอ่ะ
ทำส่งครู ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
อ๋อยังไม่ได้ออกไปดูเลย
ก็ขอบายเพียงเท่านี้บ๊ายบาย
น่าจะกลับไปอีกกลับอีก
ไหนอะป้า
เออ
ทีหนึ่ง
ผมครู
ถอยนะ